เจอหมีอันเป็นที่รักยิ่ง คุมามงมาต้อนรับเราก็มาถึงเมืองคุมาโมโตะแล้วครับ และนี่คือความเจริญครับทุกคน เมืองที่มี Wi-Fi ฟรี มาดูกันดีกว่าว่าที่นี่เขาขายอะไรกันบ้างเนอะ เราเดินทางมาที่คุมาโมโตะเราก็ต้องมาสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุดของเมืองเป็นแน่แท้ นั่นก็คือ ปราสาทคุมาโมโตะ เห็นปราสาทอยู่ลิบๆ ที่เราจะเดินไปเดินไหวใช่ไหมฮะ ตั้งแต่เช้าตรู่มาลงรถไฟใต้ดินไปสถานีหลัก hakata ครับทุกคน เราไปนั่งชินคันเซ็นกัน ไม่ได้มาญี่ปุ่นนานแล้ว ก็จะเก้ๆกังๆหน่อยนะฮะ พยายามตามป้ายชินคันเซ็นไปเรื่อยๆ ที่จริงผมซื้อตั๋วสามวันจากเว็บ Klook แล้วฮะ ตั๋วเดินทางแบบเหมาๆเฉพาะ Northern Kyushu เพราะว่าผมจะเดินทางไปคุมาโมโตะครับทุกคน มาดูรอบรถ เราจะไปคันนี้ครับซึบาเมะสามหนึ่งเจ็ด พอรู้รอบแล้วก็เดินช็อปของกินรอเวลาก่อนเลย มันคืออะไรครับส้มๆเนี่ย เหมือนจะเป็นไข่หรืออะไรสักอย่าง เมนไทโกะหรือเปล่าฮะ ดูจะเป็นของดีแดนฟุกุโอกะเนอะ ตั๋วเหมานะครับ เราต้องมานั่งที่ที่นั่ง non reserve ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นขบวนรถไฟช่วงหมายเลข หนึ่งถึงสาม ครับ แต่ว่าถ้านั่งผิดก็ไม่ต้องกลัวโดนไล่ลงกลางทางนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาขอเราให้ไปนั่งส่วนของหมายเลข หนึ่งถึงสาม เอง เพียงแต่ว่าถ้าไปช้าอาจจะไม่ได้นั่งที่ดีๆเท่านั้นเอง รถไฟความเร็วสูงสูง เห็นแล้วก็ได้แต่อิจฉาประเทศเขาเนอะครับ ยังไม่ทันนั่งจนเมื่อยก้น เราก็มาถึงเมืองคุมาโมโตะแล้วครับ เจอหมีอันเป็นที่รักยิ่ง คุมามงมาต้อนรับแล้ว คุมาโมโตะจะมีรถรางรอบเมือง ลาย A และ B เดินทางง่ายๆ และนี่คือความเจริญครับทุกคน ความเจริญ เมืองที่มี Wi-Fi ฟรี รถรางที่นี่จ่ายตังขาลงนะครับ ต้องเตรียมเหรียญมาให้พอดีด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เยน มาลงที่ซุยโดโช station ที่พักผมอยู่แถวนี้ครับ เวลายังเหลือๆ มาเดินเล่นกันก่อนดีกว่าครับทุกคน แถวนี้เขาน่าจะเรียกว่า Shimotori Shopping Arcade ใช่ไหมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ มาดูกันดีกว่าว่าที่นี่เขาขายอะไรกันบ้างเนอะ เจอร้านน่ากินเข้าให้แล้ว จัดสเต็กสักมื้อครับวันนี้ที่คุมาโมโตะ ช่วง christmas ปีใหม่ก็จะมีไฟตกแต่งด้วย ใครที่ชอบช้อปปิ้งก็ต้องมาที่ย่านชิโมโตริ เอาคะแนนจากผมไปก่อน แปด คะแนน เราเดินทางมาที่คุมาโมโตะ เราก็ต้องมาสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุดของเมืองเป็นแน่แท้ นั่นก็คือ Statue of the Kato Kiyomasa ที่นี่นี่เอง <laughs> ไม่ใช่นะฮะ แค่ทางผ่านเฉยๆ แต่ถ้าเราเห็นรูปปั้นคาโตคิโยมาสะ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะฮะ ที่ที่เราจะมาเยี่ยมชมกันจริงๆ ก็คือปราสาทคุมาโมโตะต่างหากครับ ซื้อตั๋วก่อนเลยครับ ตั๋วแบบเที่ยวควบปราสาทคุมาโมโตะและวาคุวากุสะ History and Culture Experience เออ สถานที่ที่สองเนี่ยคืออะไรก็ไม่อาจแน่ใจนะครับทุกคน ขึ้นลิฟต์และเดินตามทางลอยฟ้าอันแสนหนาวเหน็บกันต่อเลย อากาศตอนนี้มีฝนปรอยๆนิดๆ ราวๆสามองศาเท่านั้น ต้นไม้เป็นสัญญาณไฟจราจรครับทุกคน แดงเหลืองเขียว เห็นปราสาทอยู่ลิบๆ ที่เราจะเดินไปเดินไหวใช่ไหมฮะ หมายถึงผมเนี่ยแหละครับ <laughs> ไหวไหม มากันแล้วก็ต้องสู้ครับ เดินยาวๆ พร้อมอากาศหนาวๆ สบาย ตรงนี้เป็นจุดเยี่ยมชมใต้ถุนโครงสร้างปราสาทหรือเปล่าครับเนี่ย มุดกำแพงออกมาก็พบปราสาทแล้ว ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะครับเนี่ย ผู้สูงอายุที่แข็งแรงก็สามารถเดินมาได้ฮะ พักชมปราสาทที่น่าสนใจกันสักครู่ หน้าปราสาทจะเป็นลานกว้างๆครับตรงนี้คงจะเป็นทางเข้า เดินเข้าไปกัน และนี่คือด้านในชั้นแรก หลุมอะไรครับเนี่ย มาที่ชั้นสอง ชั้นสองจะมีโมเดลปราสาทโตๆให้ชมกันด้วยนะฮะ โครงสร้างไม้สวยมากเลย มีแบบแปลนให้ดูด้วย นอกจากนี้ตรงทางเดินยังมีภาพถ่ายสมัยโบราณ ถ่ายสวยมาก เหมือนกับว่าได้อยู่ในยุคสมัยนั้นจริงๆเลยนะครับเนี่ย ก็พูดเวอร์ไปนิด แต่ว่าภาพสวยจริงๆครับ และเราก็จะได้เจอกับซากปราสาทโบราณของจริง และแผนผังปราสาทด้วย เออ ว่าแต่ตรงนี้คือแบบจำลองห้องน้ำใช่ไหมฮะ เมื่อเยี่ยมชมชั้นสองน่าจะหมดทุกซอกมุมแล้ว มาขึ้นไปที่ชั้นสาม ตรงนี้เท่มากเลยครับ เป็น projection ที่ฉายภาพโมเดลเมืองและปราสาทคุมาโมโตะ ดูแล้วล้ำสุดๆเลยครับทุกคน จากชั้นนี้ก็รู้สึกว่าเราขึ้นมาสูงแล้วเหมือนกัน และชั้นนี้ก็มีซากและก็สิ่งของสมัยโบราณให้ได้ชมด้วย แต่ละชั้นที่ขึ้นมาก็ค่อยๆแคบลงเรื่อยๆครับ เหมือนฐานพีระมิด มาที่ชั้นสี่ ขึ้นมาที่ชั้นนี้จะมีโมเดลปราสาทเล็กๆมาต้อนรับเราเช่นเคย และนี่คือหนังสืออะไรก็ไม่อาจแน่ใจครับ <laughs> ชั้นสี่ที่ว่าแคบแล้ว ชั้นห้าแคบเข้าไปใหญ่ เราไปที่ชั้นบนสุดกันเลยดีกว่า ที่ชั้นบนสุดนี้นอกจากบริเวณปราสาทแล้ว เรายังได้เห็น view เมืองด้วยนะครับ ขึ้นบันไดจนปวดขา ขอเสพบรรยากาศชั้นนี้ให้เต็มที่แล้วกันเนอะ
いて見やすい環境づくりのために、えー、先ほど申しましたこちらの、えー、出口
ออกจากปราสาทก็มีการแสดงพอดี ชุดนักรบญี่ปุ่นนี่มันเท่จริงๆเลยครับ
出口ございますね。
ว่าแต่เขากำลังแสดงอะไรกันนะ
はい、出口そちら階段ございますけども、出口から通ずる通路
หรือว่าทอล์กโชว์ครับ
で、そちら今外国人が、はい、多く。
ฟังไม่รู้เรื่อง
我が主君、小西行長公に救われし我が魂、たとえ加藤家に仕えようとも、その恩義、忠義をもって返礼となさん。以後。
ต้องจากปราสาทคุมาโมโตะไปแล้ว รู้สึกใจหวิวๆนิดๆ ก็เลยขอมาแวะชมของที่ระลึกซะหน่อย บ๊อบบาย เต้าปราสาทตาแป๋วๆ เอาคะแนนจากผมไป เก้า คะแนน และแล้วเราก็มาถึงสถานที่พ่วงที่เราสงสัยว่าอย่างว่า <laughs> อ๋อ ที่แท้ก็คือ Kumamoto Castle Museum นั่นเอง มาดูด้านในกันฮะ ทำไมเมืองนี้นักรบเขาหมวกยาวจังฮะ ใครพอมีความรู้บอกผมด้วยนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นของเล่นแล้วก็โมเดลต่างๆ ที่น่าจะเกี่ยวกับจุดเด่นต่างๆของเมืองคุมาโมโตะ ชมกันได้เพลินๆ มีจุดให้ได้ลองจำลองการเดินทางสมัยโบราณ ขี่ม้าก็มีนะครับ และตรงนี้ก็เป็นส่วนด้านบนครับ ที่ชั้นสองจะมีพื้นที่เล็กกว่าชั้นแรกเล็กน้อย ค่าเข้าปราสาทคุมาโมโตะ เจ็ดร้อย เยน เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน ได้เข้ามาที่นี่ด้วย ไม่เลวเท่าไหร่นะครับ เอาคะแนนไป เจ็ด คะแนน เมื่อออกมาจากคุมาโมโตะ Castle Museum เราก็จะอยู่ในย่านโจไซเอ็นคุมาโมโตะ Castle town ที่นี่ก็คือแหล่งรวบรวมร้านค้าแผงลอยที่จำหน่ายสินค้าท้องถิ่นขึ้นชื่อและก็ของกินมากมาย หิวแล้วฮะ ไปหาอะไรทานกันเถอะ ที่นี่มีภูมิทัศน์เป็นแบบย้อนยุค เดินเพลินๆมากๆเลย ของฝากและที่ระลึกต่างๆก็มีเยอะมากๆ เลือกกันไม่หวาดไม่ไหว เจอตุ๊กตาหมีคุมามง ก็อยากจะเก็บกลับประเทศไปหลายๆตัวเลยนะฮะ แต่ตังในกระเป๋าเนี่ยสิไม่เข้าใจ บรรยากาศแบบนี้ชอบมากเลยฮะ เดินยาวๆ เอาคะแนนไปเลย เก้า คะแนน และก่อนจากที่นี่ไปเรามาจัดของดีเมืองคุมาโมโตะกันดีกว่า ซูชิเนื้อม้านั่นเอง ดึกแล้วจะหมดวันอีกแล้วนะฮะ เที่ยวทีไรเวลาหมดไวทุกที สุดท้ายของวันนี้เรามา enjoy กันกับตลาด christmas คุมาโมโตะกันดีกว่าครับ บรรยากาศดีๆ คอนเสิร์ตบนเวทีก็ดีมากๆ หาอะไรร้อนๆ ซึมซับบรรยากาศเย็นๆ ที่ประเทศไทยไม่เคยมีกันเถอะพี่คนนี้ดูวาดรูปสวยมากๆเลยฮะ แต่พี่แกลงเส้นที่เดิมเนี่ยมาสิบนาทีแล้ว <laughs> ผมว่าเขาการตลาดแหละ ไม่ได้วาดจริงหรือเปล่านะ ของที่ระลึกสวยๆทั้งนั้น christmas ปีนี้ของผมดูมีความสุขและพิเศษมากๆ เอาไปเลย สิบ คะแนน เมืองนี้แม้แต่ยามเดินทางกลับก็ยังมีอะไรน่าชมอีกมาก ไม่อยากกลับเลย แต่ว่าต้องกลับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมในคลิปนี้ และผมก็ต้องขอตัวเข้าแคปซูลไปนอนก่อน เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงไปกันต่อนะครับ